สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามากินปลาหมึกพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกต้มซีอิ๊วจ้าโอ้ไป อืม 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 แคปให้ด้วยจ้า อืม อืม อืมมึงน้ำจิ้มครับ ได้กินซีอิ๊วหอมๆนะจ๊ะเนาะ อืมอืม อืมห่างนะ นี่ปลาหมึกสีเด้งๆจ้ะ กรุบกรุบ อืม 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 โอเคจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย